สวัสดีครับ รถเก๋ง Channel นะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการ เพาะต้นกล้าแตงโมนะครับ ลงในถาดหลุมนะครับ นี่นะฮะ ผมไม่ได้ถ่ายผมไม่ได้อัดไอ้คลิปไอ้ช่วงที่เราบ่มบ่มเมล็ดนะครับ แต่อธิบายไว้คร่าวๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งนะครับ วันนี้ผมมาหยอดเมล็ดผมยังทำตอนกลางคืนเลยครับ <laughs> กลางวันทำงานนะครับ เอาละฮะไอช่วงแรกที่เรา เราจะทำการบ่มเมล็ดนะครับ หลังจากที่เราได้เมล็ดมา เอาไปแช่น้ำอุ่นนะครับ ผมแช่ไว้สองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะ แล้วก็หลังจากสองชั่วโมงเสร็จ ผมก็เอาไปห่อผ้าขาวบาง ห่อผ้า ผ้าขาวบาง ผ้าที่ใครไม่มีผ้าขาวบางก็เอาผ้าไอ้ผ้าไอ้ไอ้อะไรนะผ้าอะไรนะไอ้ห่อข้าวครับ ที่เขาเอานึ่งข้าวกันครับ พูดง่ายๆนะครับ <laughs> ห่อปั๊บเราไปปั่นในเครื่องซักผ้า เป็นเป็นถังถังปั่นแห้งนะครับ ให้ให้น้ำมันให้มันแห้ง ให้เมือกมันออกนิดนึงนะครับ แต่บางบางคนเขาเอาเขาเอามาหลังจากปั่นเสร็จเขาเอามาขัดเมือกนะครับ แต่ผมไม่ขัดนะครับ ผมผมจะตัดขั้นตอนผมไม่ขัดนะครับ ผมมาปั๊บผมก็มาบ่มเลย ห่อผ้าค่ะห่อห่อผ้านะครับนะครับผ้าแบบนี้ครับพี่ผ้าแบบนี้นะครับ ผ้าขนหนูเก่าครับ ผมมีผ้าขนหนูเก่าอยู่ ผมห่อปั๊บผมก็เอามาบ่มไว้ในกระติก กระติกที่นี่ครับกระติกน้ำนี่ครับกระติกน้ำเนี่ย ผมบ่มไป ผมบ่มไปประมาณหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันครับหนึ่งคืนอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งวันคือวันนี้แล้วผมมาผมออกมาตอนเย็นวันนี้ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่ารากมันออกแล้วนะครับ นะครับ ถ้าทิ้งไว้สองวันนี้ โอ้โหผมว่ายาวแน่นอนครับ สางออกแน่นอน นะครับ พอเราซื้อถาดหลุมมา ดินเพาะ จะใช้ดินอะไรก็ได้ครับแต่ผมใช้ดินปลูกครับดินเพาะปลูก หรือว่าเราจะเป็นไอ้ ดินพิเศษหรืออะไรก็ได้ครับ เขาเรียกว่าอะไรพิษมอสพิษมอสนะครับ แต่ผมใช้ดินปลูกนะครับ ผมใส่ไปเต็มเต็มหมดเลยนะครับ เอาไม้แปลงเข้าเกลี่ยราดให้มัน ให้มัน ให้มันราดอย่างนี้นะฮะ แล้วใช้มือจิ้มอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ผมใช้มือจิ้มนะครับผมไม่ไม่วิถีวิถันนะครับ จิ้มอย่างนี้นะครับ ประมาณหนึ่งหนึ่งเซน ครับกะกะเอา นะฮะ นี่ฮะ จิ้มไปอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็บางคนเขาใช้ ใช้บางคนเขาใช้แหนบนะครับแต่ผมไม่ใช้นะ ผมใช้ช้อนครับ ผมอันนี้นี่ผมจะทำให้ดูนะครับผมจะตักมาแค่หนึ่งเม็ดนะ ผมก็จะหย่อนลงไป เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะ เอาทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยว ธรรมชาติของต้นพืชนะฮะ รากมันจะรากมันจะลงเองนะฮะ รากมันจะลงไปเองอัตโนมัติ ถึงถึงจะนอนหงายนอนคว่ำรากมันจะโอลงเองนะฮะ ทำอย่างนี้เสร็จถ้าสมมติว่าผมทำทำทำครบหมดแล้วนะฮะ ผมก็จะเอาดิน ดินดินที่ดินเนี้ย ปกไว้นี่นี่นี่ แค่นี้นะฮะ ไม่ต้องกดนะฮะ เนี่ย แล้วเราก็เก็บไว้ที่โรงเรือนของเรา โรงเพาะของเรา รดน้ำนะครับรดน้ำอาจจะมียาฆ่าแมลงยากันแมลง แต่บ้านผมไอ้พวกไอ้ มดมดแดงไฟนะจะเยอะ ผมก็จะพ่นยาฆ่าแมลงป้องกันไว้นะ แต่บางคนเขาจะ แต่บางคนเขาจะเอาผ้ายางพลาสติก คลุม เพื่ออบ อีกคืนสองคืนนะครับแต่ผมไม่ทำนะผมปล่อยไว้เงี้ย ผมมั่นใจว่า โตแน่นอน นะฮะ คลิปนี้เป็นคลิป วิธีการเพาะเมล็ดแตงโมนะครับ แบบลวกๆนะครับ <laughs> แบบกระทัดรัดเพราะผมไม่ค่อยมีเวลา แต่อีกสัก อีกสี่ห้าวันนะสี่ถึงห้าวันหกวันเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกทีหนึ่ง แล้วผมจะมาบอกวิธีการใส่ปุ๋ยในระยะแรกนะครับตอนนี้ต้นแตงโมกำลังเล็กเราใส่ปุ๋ยได้นะครับ แต่ผมจะบอกสูตรอีกนิดหนึ่งนะฮะ ว่าการใส่ปุ๋ยต้นแตงโมตอนเล็กๆใส่ยังไงนะครับ บางคนเขาไม่ใส่นะแต่ผมใส่ <laughs> ไม่เหมือนใคร เราทำเองไม่ต้องสนใจใครครับ ศึกษากันไปนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้กับรถเก๋ง Channel วันนี้ไม่พูดไม่ได้อู้เหนือเลยเนาะ วันนี้ขออู้เหนือสักกำนะครับ ก็รอดูในคลิปต่อไปนะครับเนาะ ว่าผมจะเนี่ยจะได้ต่อ ในการ เพาะเมล็ด แล้วก็ใส่ปุ๋ยต้นกล้าเมล็ดแตงโม นะครับ มีอะไรก็ทักทายหาผมได้นะครับ ทักมาปรึกษากันได้คุยกันได้ครับ เรื่องเกษตรปรึกษากันได้ทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องทำให้เสร็จก่อน ตอนนี้สองทุ่มครึ่งละ แล้วก็ยิ่งตอนนี้เดือนธันวาวันที่หนึ่ง เนาะเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้สิบหก <laughs> สิบหกธันวา วันหวยออก แต่ผมโดนหวยกินนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า เจอกันคลิปต่อไปครับ ไป กดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับรถเก๋ง Channel ครับผม สวัสดีครับ